สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับชิงชิงคณิษฐานะคะ วันนี้ชิงก็มีเบื้องหลังละครรอยรักรอยบาปมาให้ชมกันไปชมกันเลยค่ะ
เริ่มต้นวันนี้กับ inner ร้อนแรงของหนูยิ้มปิ่นชรินพรที่แฟนๆกำลังอินสุดๆกับความเกรี้ยวกราดแบบฉ่ำที่เล่นถึงแบบสุดๆวันนี้เส้นทางบันเทิงมาพร้อมกับ5สิ่งที่หนูยิ้มเกลียดที่สุดในละครรอยรักรอยบาปจะใช่สิ่งที่แฟนละครคิดไว้หรือเปล่าไปฟังสาวปิ่นกันค่ะ
5 สิ่งที่หนูยิ้มเกลียดที่สุดในรอยรักรอยบาป 1. เจ้าคุณพ่อ ปล่อยหนูค่ะ
หนูเป็นอะไรไปลูก
อย่ามายุ่งกับหนูค่ะ
หนูยิ้ม
ที่หนูยิ้มเกลียดพ่อนะคะ จริงๆมันก็มาจากจิตใต้สำนึกก็คือเกิดมาก็รู้เลยว่าคนเนี้ยฉันเกลียดฉันไม่ชอบคุณหลวงวิสุทธ์อย่ามาใกล้ฉันอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามากอดฉันไม่ค่ะคุณพ่ออย่ามายุ่งกับหนูค่ะปล่อยหนู ปล่อยหนูค่ะ 2. ฝันร้าย อีอ้วนทรยศ ที่หนูยิ้มเกลียดฝันร้ายนะคะเพราะว่าในฝันเนี่ยมีทั้งจวนทั้งอิ่มแล้วก็คุณพ่อฝันถึงแต่เรื่องเก่าๆแล้วต้องมีซัมติงกับคุณพ่อแน่ๆทำไมถึงมีแต่3รายชื่อนี้อยู่แต่ในฝันเราทั้งนั้นเราก็ไปฟ้องคุณแม่เนาะแล้วก็ได้รับรู้ว่าทำไมทั้ง3คนนี้ถึงวนเวียนอยู่แต่ในฝันของเราเราไม่ชอบค่ะไม่ชอบคนที่มาเป็นเมียน้อยพ่อเราค่ะ 3. ผู้ชายที่ทำร้ายผู้หญิง เพราะว่าไม่ชอบก็คือไม่ชอบค่ะผู้ชายเขาต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวถูกไหมแล้วทำไมเขาถึงต้องเคี่ยนผู้หญิงต้องแบบฉุดกระชากลากถูแล้วทำไมต้องคิดไม่ดีกับผู้หญิงด้วยโดยเฉพาะผู้หญิงที่เป็นลูกทำทำไมคะทำทำไมคะไปเรียนจบจากปีนังแล้วก็เลยได้รับแบบความเป็นฝรั่งเข้ามา อะไรแบบนี้ แล้วก็เลยแบบมีความคิดที่แบบต้องไม่ใช่แบบเนี้ยมันไม่ควรเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ข้อ4เกลียดคนที่มาทำร้ายผู้หญิงระยะ
พวกมันเป็นเมียน้อยของเจ้าคุณพ่อ มันแย่งความรักจากเราไป ทั้งนางอิ่มนางทองเกลียวนางพริ้ง
รู้เอาไว้นะ ที่ฉันเกลียดชังน้ำหน้าพวกแก ก็เพราะว่าแม่แกเป็นเมียน้อยพ่อฉันหนูยิ้มคือเหมือนจวนเลยคือหนูยิ้มแบบรักคุณแม่เทิดทูนคือพร้อมทำให้คุณแม่ทุกอย่างกรรมของคุณแม่หนูยิ้มจะเป็นคนชดใช้ให้เองค่ะ เนี่ยพูดแบบนี้ก็คือรักแล้วนะรักมาก คือจริงๆไม่ได้ไลฟ์แต่กำเนิดขนาดนั้นนะแต่คือมันก็โดน หูซ้ายเข้ามาเข้ามารวมกันอยู่ตรงกลางแล้วก็เลยแบบ ฉันจะจัดการให้เองค่ะคุณแม่เดี๋ยวหนูจัดการให้ค่ะรับจบอยู่ที่หนูยิ้มค่ะรับจบอยู่ที่หนูยิ้มค่ะ 5 เกลียดกล้าค่ะ ข้อสุดท้ายที่เกลียดกล้าก็เพราะว่า กล้าเป็นลูกเมียน้อยของคุณพ่อ ทำไมต้องมาเป็นลูกเมียน้อยของคุณพ่อฉันด้วยฉันไม่เข้าใจ แต่ว่าเขาพูดก่อนว่าจริงๆตอนเด็กก็คือเป็นก็เล่นกันรักกันอะไรปกติดีนะคะไม่ได้แบบไม่ได้เกลียดแล้วก็ไม่ได้แบบอะไรกันแบบตีกันขนาดนี้แต่ว่ามันก็มีเหตุผล something ที่แบบว่าทำให้เราไม่ชอบเขาก็เพราะว่าแม่เขาเป็นเมียน้อยพ่อเราอะไรแบบนี้เราก็ไม่ได้ลามไปถึงแค่กล้านะครอบครัวเขาทั้งหมดเลยที่แบบเราไม่ชอบก็ต้องรอดูค่ะมันก็จะมีแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเล็กน้อยอะไรอย่างนี้ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะรอยรักรอยบาปคืนนี้ก็คือแบบแซ่บเดือดไม่ใช่แค่รุ่นแม่นะคะรุ่นลูกตอนนี้ก็พร้อมที่จะปะทะแล้วก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยทุกจันทร์อังคาร 20:40 น.นะคะช่อง 7HD กด35 ค่ะ
และความเข้มข้นของละคร EP 18 คืนนี้ก็ต้องยกให้หนูยิ้มและคุณแม่ระยะเนี่ยแหละค่ะ จับมือกันวีนเก่งแบบสุดๆ เรียกว่าคนในเรือนไม่มีใครไม่เจอฤทธิ์เดชของสองคนนี้ ขนาดคนเสียสติอย่างทองเกลียวก็ไม่รอดเหมือนกัน เพราะตอนนี้คุณหญิงระยะระแวงหนักมาก ว่าความลับในอดีตเรื่องจวนจะถูกเปิดเผย เพราะลูกสาวมีอาการแปลกๆ แถมพูดถึงจวนบ่อยๆ แล้วเจอทองเกลียวมาเรียกหนูยิ้มว่าจวนเข้าไปอีก งานนี้ก็เลยต้องหาทางกำจัดด้วยการเอาไม้ตีหัวเลยจ้า ซึ่งเบื้องหลังทีมงานก็เตรียม prop ให้เจี๊ยบพิจิตราพร้อมฟาดหัวพลอยลันดภาเต็มที่ งานนี้ซักซ้อมคิวทั้งคนตีและคนโดนตีไปดูเบื้องหลังกันค่ะ
จวน
จริงๆเหมือนเขาโดนมาแล้วรอบนึงใช่ไหม
ใช่
ตายยากมากค่ะ
ได้ยากหนังเหนียว
เสนอหน้าดีนะก็อีกสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
มาตามหาจวน
ไหนตามหาจวนให้ดูหน่อย
จวนจวนจวนอยู่ไหน
ฆ่าจวน
พี่เจี๊ยบบอกว่า เสียงเหมือนแบบจวนต้องตายแน่ๆฮะมันเป็นแบบ จวนอย่างไง inner
ถามว่าน้องเจ็บไหมแต่ว่านี่ก็แบบแสบๆมันเป็นเหมือนท่อแล้วก็ผสมกับโฟมก็มีน็อกอยู่นะเจ๊ว่าต้องมาดูว่าทองเกลียวเนี่ยสรุปว่าจะตายไหม
มันแน่นอะ
<laughs> ยังไงก็ฝากเรื่องรอยรักรอยบาปด้วยนะคะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกับความสนุกกันต่อค่ะ ช่วงนี้เชียงมีข่าวบันเทิงสนุกๆมาให้ชมกันไปชมกันเลยค่ะ
มาที่ความสนุกของละครลูกผู้ชายไม้ตะพดที่กำลังได้ใจแฟนๆ อยู่ตอนนี้ค่ะ คู่พระนางแทนบุรันรัตน์และสมายศศินา happy สุดๆ ทุกคนเอาใจช่วยพระเอกกันต่อไปนะคะ แม้ฝีมือการต่อสู้ของไม้อาจจะยังต้องเพิ่มเลเวลให้สูงขึ้นอีก แต่สบายใจหายห่วงได้เลย เพราะมีเทรนเนอร์ดีอย่างอบเชยนางเอกของเราที่พร้อม support เต็มที่ เจอกันได้1 ทุ่มตรงทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
จากที่เห็นกันไปนะครับว่าเปิดมาก็คือบู๊กันตั้งแต่ตอนแรกเลย และที่สำคัญนางเอกของผมเก่งตั้งแต่ตอนแรก เรียกเขาว่าอาจารย์
เปิดมาก็เปิดเลยอะ
เปิดมาก็เปิดเลย
คือแบบไม่กลัวใครทั้งนั้น และยิ่งใครมาแตะต้องผู้ชายของเราเรายิ่งไม่ยอมเลยค่ะ
ในตัวละครไม้ครับก็คือจะมีการพัฒนาการจากการที่แบบสู้ใครไม่ได้เลย จะแบบจะค่อยๆเก่งไปเรื่อยๆ จนถึงขั้นที่แบบ สุดยอดแล้วนะ แต่ว่าในเรื่องครับไม้จะมีอาจารย์หลายคนมากหนึ่งในนั้นก็คืออบเชยครับก็อยากให้ติดตามกันครับ
ปิดท้ายเส้นทางบันเทิงวันนี้มาร่วมอนุโมทนาบุญกับพระเอกมิกทองระยะที่เดินทางไปทำบุญวันพระใหญ่ที่วัดโนนศิลาอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นค่ะ พร้อมร่วมพิธีบวงสรวงพญาองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช และแม่ย่ามณีจันทรา อิ่มบุญอิ่มใจรับช่วงเข้าพรรษาเลยค่ะ
ร่วมทำบุญนะครับผมสร้าง องค์พญานาคนะครับผมทั้งสององค์ที่เห็นนี้นะครับผมคือก่อนหน้านี้เนี่ยองค์พญานาคสร้างมา 2-3 ปีแล้วนะครับแต่ไม่เสร็จครับผมแล้วก็มีพี่คิมนะครับผมเป็นพี่ที่สนิทกันกับมิกนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับผมในการสร้างนะครับองค์พญานาคให้เสร็จนะครับผมแล้วก็ผ่านมาไม่ถึงปีครับประมาณปีหนึ่งนะครับผมองค์พญานาคทั้งสององค์ก็เสร็จนะครับผมอนุโมทนาบุญทุกคนนะครับผมการทำบุญครั้งนี้นะครับก็อยากให้บุญส่งถึงทุกคนด้วยเหมือนกันนะครับเอาบุญมาฝากนะครับสาธุครับ
ก่อนจากการฝากไว้นิดนึงนะคะ งดเหล้าเข้าพรรษาได้คุณคนใหม่เลิกเหล้าโทร 1413 วันนี้ชิงขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ